วันนี้จะมาทำแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานไก่ นี่ไก่ อันนี้ลูกชิ้นปลาใช่ป่ะ
ค่ะ
เออ อันนี้อะไร สองเกลือ <laughs> สองเกลือ มะเขือพวงกับมะเขือ ซื่อๆ <laughs> นี่ก็หัวละผ้า แล้วก็กะทิ ท้ายกับหัวอันนี้จะเป็นหัวอันนี้จะเป็นท้าย
รู้ดี
<laughs> อันนี้พริกแกง พริกแกงเขียวหวานใช่ป่ะ
จ้ะ
เออ
ที่บ้านเรียกท้ายกับหัวเหรอ ที่บ้านเรียกหัวกับหาง
เออนั่นน่ะหัวกับหางไงไม่เหมือนกันมั้ง
เขาเรียกหางกะทิไม่ใช่ท้ายกะทิ
เออ นี่กำลังต้มน้ำกะทิ ต้องเคี่ยวก่อนใช่ไหม
เดือดพักนึง
อ๋อรอแป๊บนึง
เดี๋ยวค่อยพริกแกงใส่ เดี๋ยวต่อไปข้อท้ายกะทิใส่ เยอะอยู่
พริกแกงใส่ลงไปแล้ว
แกงเขียวหวานถ้าจะให้สีสวยนะ ใส่พริกเผ็ด ผสมพริกแกงเผ็ดลงนิดนึง
นะ
ใช่เนี่ยเวลาซื้อเข้ามาเขาจะผสมมาให้นิดนึงเงี้ย สีมันจะสวย มันจะสีไม่จืดไง
สีจะน่ากิน
ใช่ พูดถึงใจ เคี่ยวไป
ได้ที่แล้วใช่ไหม
ได้ที่แล้ว ถ้าได้ที่สีมันจะเปลี่ยนอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นกะทิมันจะเป็นบวง
ใส่อะไรไปเนี่ยไก่
ๆไก่ ผัดไก่ให้สุกก่อน
ข้ามไม่สุก
มันก็
กระตากกระตากกระตาก
ดิบ เดี๋ยวใส่
กระตากกระตาก
อันนี้ลงไปพร้อมเลยดีกว่ามันแข็ง
ใส่เลยน้ำตาลตะโนด ใส่ลงไปแล้ว
รอไก่ ไม่ทันสุกดีหรอกท่านเดือดสักพักหนึ่งแล้วก็ เอามะเขือใส่แล้วก็ปรุงรสแล้วก็เสร็จละ ไม่ต้องคนปล่อย
รอ
รอเดือดรอเดือด
ต่อไป มะเขือพวง สองมะเขือ อันนี้หัวที่หางนี่
อันนี้หัวมัน
โอ้หัว
หาอยู่นี่ยังไม่ได้แกะเติมเลยถ้าเกิดไม่พอก็เติมเลย นี่สีสวยไหม
แล้วก็ใส่ใบ
ยัง ใบไทยสุดท้ายใส่แล้วปิดแก๊สเลยเราต้อง
อ๋อ
ชิมก่อนว่ามันหวานเค็มพอดีหรือเปล่า
ของแท้แน่นอน
น่ากินข้นดีจัง เดี๋ยวเติมหางนิดหน่อยเหมือนจะน้ำน้อยไปเพราะว่าเป็นเยอะขนมจีน
พอแล้วมั้งแค่นี้ มันข้น
ข้นๆหน่อย ไม่มันน้อยไปแล้วก็เดี๋ยวกินขนมจีน
เติมน้ำอีกพอ
นี่ไง พูดสีน่ากินมากเลย เดี๋ยวเราให้เดือดนิดนึง ก็สุกแล้วเพราะว่าไก่สุกง่าย
รอแป๊บหนึ่ง โอ้
เดือดแล้ว
ใส่ลูกชิ้นลงไปแล้ว
อืม มีลูกชิ้นผสมด้วย
ปรุงยัง
อย่างเดี๋ยวชิมก่อนนะ
ขั้นตอนสุดท้ายได้บัด เดือดบุกๆเลย ใส่อิหยังก่อน
ใบโหระพา
โหระพา
อืม
ที่เด็ดอยู่หม่องนี้ได้บ่
เพิ่มความหอม ปิดแก๊สได้เลย
นะหอมเตะดังทวนๆแล้ว
เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟ
ถูก
โอเค
เรียบร้อย โอ้เป็นตาฮอดแท้ๆ ขนมจีนแกงเขียวหวานบ่ อืม อืม จำนวนกินเทือเนาะแบบ
ใส่ชามกินน้ำเยอะๆจนๆเดี๋ยวแซ่บ
อืม อืม แบบนี้ โอเคกับเปียดีดี <laughs> เปียในปาก <laughs> ฮ้อน อืม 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 ลูกชิ้นก็อร่อย แกงเขียวหวานสูตรวังน้อย อร่อยจริงวู้ <laughs> อืม ฮ้อน
ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ
อืม
อร่อย
อืม น่องไก่ก็อร่อย อืม มะเขือฮ้อน เอาอีกป่ะ
ชามนึงแล้ว
อืม ชามคือกระมัง <laughs>
กำมังหมา
แซ่บอยู่ แม่ยอดยายีว่าแต่พ่อแซ่บ <coughs> ให้ไปหาหมอว่าซั่น จะทำเอง ทำเองก็อร่อย <coughs> อยากให้มันอร่อยก็ต้องใส่ลงไป <laughs> วันหยุดไม่ได้ไปไหน หยุด3 วัน เสียงรถเลย อืม สุดท้าย อืม